สวัสดีครับผม ANC ปลาคาร์ฟนะครับผมวันนี้ผมได้มาจัดปลาของพี่ ท่านหนึ่งนะครับผมซึ่งอยู่จังหวัดลพบุรีนะครับผมระยะทางก็ไปกลับก็เกือบ7ชั่วโมงครับผม วันนี้ผมเองก็นัดพี่เขาไว้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมช่วงเวลา ประมาณ8โมงได้นะครับผม ซึ่งผมจะไปเอาปลาพี่เขามาจำหน่ายให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผมในราคาที่เป็นมิตรเช่นเคยนะครับผม ก็จะมีปลานอกและก็ลูกนอกปนกันอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูปลาหน้าตาปลาพร้อมๆกันนะครับผม โอเคครับผมก็ถึงบ้านพี่ชายและพี่สาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งพี่แกก็นิสัยดีครับเช็คแคร์กันดีครับผมคุยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเลยนะครับผม ต้องขอขอบคุณนะครับผมในชุดนี้ ANC ก็จะจับไปทั้งหมด 14 ตัวด้วยกันนะครับผม ในชุดนี้บอกเลยว่าสวยๆทุกตัวนะครับผมปลาอายุเกือบ2ปีนะครับพี่แกบอกว่า เลี้ยงแต่ไซส์ขนาด13-15 เซนนะครับผม ก็โอเคครับ เดี๋ยว ANC ทำการแพ็คต่อนะครับผม ระยะเวลาในการแพ็คในชุดนี้บอกเลยว่านานนะครับผม ครับผมก็แพ็คเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใช้เวลาในการแพ็คก็ ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมก็ปลาใหญ่ค่อนข้างตักยากครับต้องระวังนะครับผม เพื่อป้องกันให้ปลาช้ำน้อยที่สุดนะครับผม ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็เดินทางกลับบ้านต่อนะครับผม ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าผมเองก็เตรียมน้ำไว้นะครับผมสำหรับปลาชุดนี้โดยเฉพาะนะครับผม นี่ครับผมหลังจากที่ปล่อยปลาครับผมเองก็ต้องดูปลาสักระยะครับผม โอเคครับในชุดนี้ก็บอกเลยว่าปลาลงมาไม่มีปัญหานะครับผมแข็งแรงทุกตัวนะครับผม ก็ยังไงก็ฝาก PFC ทุกท่านนะครับผมที่ต้องการปลาใหญ่นะครับผมราคามิตรภาพนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมนะครับผมหรือเบอร์โทรนะครับ 065-548-4833 สามารถแอด ID Line ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผม ANC ก็กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ